เช้าวันนี้นะคะ หญิงนึกถึงเพลงที่ตอนเรเนียยังเป็นเบบีอยู่เลยนะคะ เราก็จะเปิดเป็นคล้ายๆเพลงกล่อมเด็กแต่เป็นเพลงคริสเตียนนะคะ ก็มันจะร้องว่าให้เราทำสิ่งที่ดีกับผู้อื่น อย่างที่เราก็อยากจะได้รับการปฏิบัติต่อกลับมานะคะ นั่นคือเรียกว่าเป็น golden rule นะคะ เป็นกฎทอง เป็นกฎที่เราควรจะทำ และกฎข้อนี้เนี่ยพระเจ้าต้องการให้เราได้นำมาใช้ในชีวิตของเราเป็นประจำด้วยนะคะ ให้เราดูด้วยกันในหนังสือลูกาบทที่หกนะคะ ลูกาบทที่หกข้อสามสิบเอ็ด จงปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างที่ท่านปรารถนาให้เขาปฏิบัติต่อท่าน คำสอนตรงนี้เนี่ยนะคะ เป็นการสอนให้เราได้เลียนแบบพระทัยของพระเจ้า ได้ทำในสิ่งที่พระเจ้าก็ทรงทำอยู่แล้ว และพระองค์ทรงรู้ว่าเราสามารถทำได้ พระองค์ประทานความสามารถ พระองค์ประทานแบบอย่าง และพระองค์ก็ประทานกำลังใจเพื่อให้เราสามารถที่จะ เอาตัวอย่างที่เราเห็นจากองค์พระเยซูคริสต์รวมถึงคำอุปมาต่างๆที่พระองค์ได้ให้เอาไว้นำมาประยุกต์นำมาใช้ในชีวิตของเราเพื่อให้มันเกิดผลนะคะ เรามาดูนะคะในลูกาบทที่หกเหมือนกันเลยข้ามมาดูที่ข้อสามสิบห้าและสามสิบหกนะคะว่าพระองค์หมายความว่ายังไงตรงนี้เนี่ยพระองค์กำลังท้าทายให้สาวกของพระองค์ได้รัก แต่ไม่ใช่แค่รักธรรมดาแต่เป็นการรักแม้กระทั่งคนที่ทำตัวเป็นศัตรูกับเรา บางครั้งเรารู้เนอะว่าเราไม่ได้ทำตัวเป็นศัตรูกับใครเลยแต่ทำไมบางคนดูเหมือนทำตัวให้เป็นศัตรูกับเราตลอด บางครั้งเขาอาจจะมองเราว่าเป็นศัตรูหรือบางครั้งเขามองว่าเราเป็นมิตรแต่เขาปฏิบัติเยี่ยงศัตรูเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นเช่นนั้นแต่ไม่ว่าการปฏิบัติของเขาจะทำให้เรารู้สึกอย่างไรก็ตามไม่ว่าเขาจะทำร้ายจิตใจเราด้วยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตามพระคัมภีร์สอนให้เรารัก ในลูกาบทที่หกข้อสามสิบห้าและสามสิบหกบอกว่า แต่จงรักศัตรูของท่านและทำการดีต่อเขา จงให้เขายืมโดยไม่หวังที่จะได้คืนอีกบำเหน็จของท่านทั้งหลายจึงจะมีบริบูรณ์และท่านทั้งหลายจะเป็นบุตรของพระเจ้าสูงสุดเพราะว่าพระองค์ยังทรงโปรดแก่คนอกตัญญูและคนชั่วท่านทั้งหลายจงมีความเมตตากรุณาเหมือนอย่างพระบิดาของท่านมีพระทัยเมตตากรุณา พระองค์บอกให้เรา รักศัตรูและไม่ใช่จบแค่รักพระองค์บอกให้ทำดีด้วย และไม่ได้หมายความว่า อยู่แค่ตัวใครตัวมันถ้าเขาเดือดร้อนพระคัมภีร์บอกให้เราแบ่งปันให้ ดังนั้นตรงนี้เขาบอกว่าถ้ามีขอยืมยืมได้ แต่อย่าลืมนะคะอันนี้ขอขยายความด้วยว่า ในเหตุที่เหมาะสมเหตุที่จำเป็นและเท่าที่เรารู้สึกว่าเราไม่เราไม่ว่าถ้าเกิดเขาจะไม่คืนเราให้แบบไม่หวังว่าจะเอาคืนเขาขอยืมหนึ่งล้านบาทแต่คุณสบายใจที่จะให้หนึ่งร้อยบาทบอกเขาว่าขอให้ได้รับพระพรนะแต่ว่าหนึ่งล้านบาทนั้นไม่ไม่สามารถให้ได้ เขาขอยืม ห้าพัน บาทกลับมายืมอีก สองพัน บาท บอกเขาว่า ฉันยินดีเป็นพระพรให้กับเธอสองร้อยบาท และฉันขอพระเจ้าดูแลเธออวยพรเธอฉันจะอธิษฐานร่วมกันกับเธอและถ้าเกิดว่าพระเจ้าประทานงานอะไรเข้ามาให้เธอฉันขอให้มันทำงานออกมาได้อย่างลุล่วงและเกิดผลเป็นอย่างดีเราไม่จำเป็นที่จะต้องอนุญาตหรือยอมทุกครั้งที่มีคนมายืมนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันอยู่ในความสามารถที่จะพอแบ่งปันได้บ้าง ไม่ใช่เรื่องใหญ่อธิษฐานก่อนนะคะเพราะว่าบางคนอาจจะมีนิสัยในการยืมคนนั้นยืมคนนี้เราเจอมาเยอะแล้วนะคะขอยืมพี่นกห้าสิบบาทพี่นกบอกเอ้ยไม่เป็นไรแต่หารู้ไหมทั้งโบสถ์โดนห้าสิบเท่ากันดังนั้นเรียกว่าทีเดียวเลยกลายเป็นว่าหนึ่งครั้งได้ เจ็ดพัน บาทไปเรียบร้อยแล้วมันจะมีบางคนที่เจ้าเล่ห์ดังนั้นเราอธิษฐานและในบางกรณีในบางครั้งนะคะเราจะพบว่า เขามายืมหนึ่งร้อยเรามีหนึ่งล้าน เราว่าเราให้ได้แต่ทำไมข้างในมันตะขิดตะขวงใจชอบกล ถ้าไม่ให้เราจะเป็นคนไม่ดีถ้าไม่ให้เราจะเป็นคนที่ไม่เดินในความรักหรือเปล่าถ้าไม่ให้เราจะเป็นคนที่แล้งน้ำใจและไม่สำแดงทางของพระเจ้าหรือเปล่า บางครั้งพระเจ้าบอกนะคะว่า บอกในหัวใจของบางคนบางครั้งว่าร้อยหนึ่งก็ไม่ต้องให้ เพราะอะไร พระองค์มีเหตุผลเราไม่รู้เขาอาจจะทำอย่างนี้เป็นนิสัยเขาอาจจะมีจิตใจที่จะ เอาตรงเนี้ยไป ใช้กับคนอื่นๆเรื่อยๆและเป็นหนทางของการที่จะต้องนั่งสบายๆอยู่ที่บ้านและมีเงินกินทุกๆวันหรือเปล่าเราไม่รู้รวมถึงพระเจ้าอาจจะกำลังสอนให้เขาใช้ความเชื่อสำหรับเงินหนึ่งร้อยบาทอยู่ แต่เราอยากจะเล่นบทพระเจ้าเองเพราะฉันมีหนึ่งล้านน่ะดังนั้นหนึ่งร้อยไม่ได้เดือดร้อนไม่เป็นไรหรอกฉันกินข้าวอย่างจานละร้อยยี่สิบเลยดังนั้นร้อยหนึ่งฉันให้ได้ อธิษฐานดูก่อนพระเจ้ากำลังอาจจะสอนเขาด้วยการให้เขาได้ฝึกใช้ความเชื่อและพระองค์กำลังส่งงานมาก็ได้ ดังนั้นอย่ารีบเร่งในการที่จะควักกระเป๋าแต่อย่างไรก็ดีเราทำดีกับเขา ถ้าเรารู้สึกสบายใจไม่มีอะไรขัดขวางเราให้ยืมยืมแบบให้แน่ใจเลยว่าไม่ได้หวังคืนนะคะและทำแบบนี้พระเจ้าบอกว่าพระองค์พอพระทัยและเรารอรับบำเหน็จจากพระเจ้า ที่นี่เราพยายามสอนย้ำซ้ำแล้วซ้ำอีกเดินในความรักให้อภัยช่วยเหลือแบ่งปันแต่ในขณะเดียวกันต้องฉลาด ไม่ใช่ยอมเสมอไปนะคะ เอาละค่ะนี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เราเลือกปฏิบัติอย่างดีกับผู้อื่นอยู่เสมอไม่ว่าเขาจะเป็นคนน่ารักหรือไม่น่ารักไม่ว่าเขาจะเป็นคนที่ได้ชื่อว่าเป็นคริสเตียนหรือไม่ได้เป็นคริสเตียนพระเจ้าต้องการให้เราทำดีกับเขาอยู่เสมอและเราสามารถที่จะเทียบได้ว่าถ้าเป็นเราเราอยากให้เขาปฏิบัติกับเรายังไง อีกประการหนึ่งนะคะในมัทธิวบทที่เจ็ดข้อสิบสองนะคะ มัทธิวบทที่เจ็ดข้อสิบสองตรงนี้เนี่ยจะทำให้เราได้รู้ว่านี่เป็นการสะท้อนให้เห็นว่าเรารู้ว่าพระบัญญัติเป็นยังไงและเราลงมือปฏิบัติตามพระคัมภีร์บอกแทบจะเหมือนอันเดิมเลยจงปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างที่ท่านปรารถนาให้เขาปฏิบัติต่อท่านนั่นคือธรรมบัญญัติและคำสั่งสอนของบรรดาผู้เผยพระวจนะ พระคัมภีร์ต้องการให้เราได้รู้ว่า คำของผู้เผยพระวจนะบอกว่ายังไงคำสอนหลักปฏิบัติของพระเจ้าว่ายังไงและต้องการให้เราทำตามและพระองค์ก็ยกตัวอย่างให้เราได้เห็นนะคะในลูกาบทที่สิบข้อยี่สิบห้าถึงสามสิบเจ็ดกลับไปอ่านเองได้ลูกาบทที่สิบข้อยี่สิบห้าถึงสามสิบเจ็ดเรื่องราวของชาวซามาเรีย เป็นชาวซามาเรียที่เรารู้แล้วว่าเขาใจดีเขาช่วยเหลือแม้กระทั่งคนที่เขาไม่ได้อยากเป็นศัตรูด้วยนะ แต่ว่าชนชาติอิสราเอลรังเกียจเขาอยู่แล้ว เขาต่างหากคือบุคคลที่น่ารังเกียจดังนั้นเขาควรจะรู้สึกแย่เขาควรจะรู้สึกไม่ดีที่ กลุ่มชาติเนี้ยเขาไม่ได้มองฉันดีเลยแต่ในขณะที่ฉันเห็นเขาบาดเจ็บ ฉันไม่เหยียบย่ำฉันไม่ซ้ำเติมและยิ่งกว่านั้นฉันไม่เมินเฉย ฉันยินดีที่จะลงไปช่วยดูแล รักษาบาดแผลพาขึ้นยานพาหนะของตัวเองใช้เงินตัวเองที่จะไปฝากกับคนที่เป็นเจ้าของโรงโรงแรมช่วยดูแลหน่อยถ้ามีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเดี๋ยวฉันเอากลับมาจ่ายคืนให้ด้วย นี่คือการแสดงความรักโดยที่ไม่ต้องหวังว่าคนคนนั้นเขามองเรายังไง เขามองเราดีจังเลยถ้าอย่างนั้นวันนี้เขาเดือดร้อนฉันจะช่วยแต่คนนี้ คราวที่แล้วเนี่ยมองฉันตั้งแต่หัวจรดเท้าดังนั้นครั้งนี้เป็นอะไรไปก็เรื่องของเธอ เกิดอะไรขึ้นมันชีวิตของเธอเพราะว่าเธอไม่รู้จักผูกมิตรเองฉันเคยช่วยเธอก็ไม่เคยขอบคุณเธอไม่เคยแบ่งปันเธอไม่เคยตอบแทนถ้าอย่างนั้นวันนี้เรื่องของเธออย่าหวังว่าฉันจะช่วยอีกมันไม่ใช่ความรักในแบบของพระเจ้าคือช่วยแต่อย่างที่บอกตั้งแต่ประการแรกเลยก็คืออธิษฐานดูด้วยก่อนจะช่วยอย่ารีบเร่งอย่าผลีผลาม เราสามารถที่จะ ขอเวลาเขาสักสามนาทีห้านาทีอธิษฐานและถามว่าข้างในพระเจ้าทรงนำเราอย่างไร พระเจ้าอยากให้ช่วยแน่ๆแต่การช่วยจะเป็นการหยิบยื่นหรือการร่วมใช้ความเชื่ออธิษฐานเผื่ออธิษฐานดูดีๆก่อนนะคะ ต่อมานะคะให้ดูในฟิลิปปีบทที่สองข้อสามและข้อสี่นะคะฟิลิปปีบทที่สองข้อสามและข้อสี่ เราสามารถที่จะ เดินอยู่ใน กฎแห่งความรักกฎทองนี้ได้นะคะถ้าเราเป็นคนที่มีความถ่อมใจ และรู้จักเห็นใจผู้อื่นด้วยแต่ถ้าเราไม่ถ่อมใจถ้าเราไม่เห็นใจผู้อื่นมันก็จะเป็นเรื่องยาก ฟิลิปปีบทที่สองและข้อสามบอกว่าอย่าทำสิ่งใดในทางชิงดีกันหรือถือดีแต่จงมีใจถ่อมถือว่าคนอื่นดีกว่าตัวอย่าให้ต่างคนต่างเห็นแก่ประโยชน์ของตนฝ่ายเดียวแต่จงเห็นแก่ประโยชน์ของคนอื่นๆด้วย พระคัมภีร์สอนให้เรา เป็นคนที่เห็นอกเห็นใจคนอื่นและถ่อมเพราะถ้าเราไม่ถ่อมและเราไม่เห็นใจคนอื่นเราก็จะไม่ช่วยเหลือเขาและถ้าจะทำอะไรเราจะแข่งแย่งชิงดีเราจะถือตัว และนั่นจะเป็นอุปสรรคเพราะว่าการชิงดีกันหรือการถือตัวมันก็คือความเย่อหยิ่งความเย่อหยิ่งนำหน้าการล้มลงพระเจ้าทรงต้านคนที่เย่อหยิ่งแต่พระองค์ ต้องการที่จะยกชูคนที่มีหัวใจถ่อมเราถ่อมต่อพระวจนะ เย่อหยิ่งยังไง คนนี้ต้องการความช่วยเหลือ พระองค์ไม่รู้หรอกไอเนี่ยมิจฉาชีพ ลูกรู้และให้อะไรไปนะไม่เคยขอบคุณแถมยังเอาลูกไปว่าร้ายอีกดังนั้นลูกไม่ทำหรอกพระองค์ไม่รู้หรอกน้ำหน้าอย่างเนี้ยช่วยไม่ได้ แต่พระเจ้าบอกว่าให้ทำดีกับเขาพระองค์รู้ว่าคุณคือน้ำอีกหยดหนึ่งของพระองค์ที่จะลงไปเติมความเหือดแห้งในชีวิตของเขาและละลายดินที่มันกำลังแข็งมากให้อ่อนนุ่มก็เป็นไปได้อย่างที่หญิงบอก เราถามพระเจ้าก่อนแต่ในขณะเดียวกันยอมจำนนต่อพระองค์พ่อ ลูกไม่พอใจคนนี้ไม่ชอบมีประสบการณ์ไม่ดีและลูกก็ยังไม่รู้เลยว่าจะมองเขาดียังไง แต่อย่างไรก็ดี คำของพระองค์บอกว่าให้ลูก อ่อนโยนกับเขาสุภาพกับเขาเดินในความรักกับเขา ลูกจะเดินในความรักถ้าพระองค์จะให้ช่วย เนื้อหนังลูกอาจจะไม่ยินดีแต่ลูกจะบังคับให้ลูกเต็มใจและเชื่อฟังพระองค์อยู่ดีเพราะพระองค์เป็นผู้ที่รู้ว่าจะทำอย่างไรได้พระองค์รู้ดีว่าพระองค์กำลังทำอะไรในชีวิตของเขาอยู่และพระองค์รู้ดีว่าพระองค์กำลังทำอะไรในชีวิตของลูกดังนั้นลูกขอทำตามที่พระองค์ทรงบอกด้วย ดังนั้นเมื่อเราถ่อมใจแปลว่าเราไม่ชิงดีเราไม่ถือตัวเราไม่เย่อหยิ่งเราก็ไม่ต้องห่วงว่าจะถูกพระเจ้าต้านและจะล้มลง เราก็จะสามารถได้รับการยกชูและมีประสบการณ์กับพระเจ้าและเติบโตมีความเป็นเหมือนองค์พระเยซูคริสต์ได้มากยิ่งขึ้นเมื่อเราเดินตามตรงนี้ ประการต่อมานะคะ ในเอเฟซัสบทที่สี่ข้อสามสิบสองนะคะ เอเฟซัสบทที่สี่ข้อสามสิบสองตัวนี้จะเป็นตัวที่บอกให้เรารู้ว่าเรากำลังสะท้อนภาพว่าพระเจ้าปฏิบัติอย่างไรกับเราและเราสะท้อนโดยการปฏิบัติกับผู้อื่นนะคะ และท่านจงเมตตาต่อกันมีใจเอ็นดูต่อกันและอภัยโทษให้กันเหมือนดังที่พระเจ้าได้ทรงโปรดอภัยโทษแก่ท่านในพระคริสต์นั้น เมตตา ให้เราเอ็นดูแล้วก็ให้เราให้อภัยกับกันและกัน เขานิสัยไม่ดีเขาผิดพลาดเขาล้มลงเขาไม่ได้ขอโทษไม่เป็นไร หลายๆอย่างที่เราเคยผิดพลาดต่อพระเจ้าพระองค์พร้อมให้อภัยและในขณะที่เรายังไม่ขอโทษพระองค์เลยพระองค์ก็ยังประทานอากาศให้กับเราประทานฝนให้กับเราพระองค์ยังเลี้ยงดูเราพระองค์ยังมีความเชื่อมั่นในตัวเราพระองค์ยังให้พระวิญญาณประทับอยู่ภายในเราทั้งๆที่เราทำให้ตัวเราเองเป็นมลทินไปแล้ว แต่ความรักของพระองค์ไม่เคยถูกพรากไปจากเราเลยในขณะที่เราคิดว่าทำอย่างเงี้ยพระองค์รู้ไม่ทันหรอก เราแบบซอกแซกอันดับหนึ่งเราเก่งเรา สามารถสวมหน้ากากได้ เรา มีจิตใจยังไงพระเจ้าไม่รู้หรอก พระองค์รู้ทั้งหมดแต่พระองค์ยังเลือกทำดีพระองค์ให้อภัยและพระองค์หวังว่าความดีของพระองค์จะแตะต้องใจและเปลี่ยนเราใหม่ เราก็สามารถทำเช่นนี้กับผู้อื่นได้ไม่น่ารักเหรอพูดจาไม่ดีเหรอเอาเปรียบเหรอตีหน้าเนียนเหรอ อ๋อ ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องไปบอกกับเขาว่า ไม่เนียนนะฉันรู้ว่าเธอกำลังแสดงออกยังไงฉันรู้ว่าข้างในเธอเป็นยังไง เรารู้อยู่แต่ไม่เป็นไร ถ้าเขาคิดว่าเขาฉลาด มันเป็นเรื่องระหว่างเขากับพระเจ้าที่เขาจะเลือกทำตัวเช่นนั้นแต่สำหรับเราเราต้องการสะท้อนภาพของพระเจ้าดังนั้นเราก็จะเป็นบุคคลนั้นที่ ยิ้มให้ด้วยความจริงใจพ่อคะลูกจริงใจกับเขา ลูกจะทำดีกับเขาลูกจะช่วยเหลือเขาลูกจะเอ็นดูเขาลูกจะปราณีเขาลูกจะหยิบยื่นสิ่งที่ดีให้กับเขาลูก ถ้าอะไรที่ลูกสามารถทำได้เพื่อให้เขาได้มีประสบการณ์กับพระองค์มากขึ้นลูกทำเขาขอบคุณหรือไม่ขอบคุณไม่เป็นไรเขายังเอาลูกไปว่าลับหลังเหรอไม่เป็นไรเพราะ ลูกไม่ต้องลงไปอยู่ในระดับเดียวกันกับเขาลูกสูงกว่านั้นลูกเหมือนพระองค์ดังนั้นถ้าเกิดว่าเขาจะไม่ดีลูกจะดีจะทำไม ดังนั้นลูกจะเลือกเป็นคนดีของพระองค์เป็นผู้ที่พระองค์พอพระทัยและเมื่อทำเช่นนั้นลูกถือว่าลูกทำถวายพระองค์ส่วนเขาตอบสนองยังไงมันเป็นเรื่องระหว่างเขากับพระองค์ลูกจะไม่ถือโทษลูกจะยืนยันที่จะรักและถ้ายังรู้สึกขัดเคืองใจวิธีแก้ที่ดีมากๆเลยนะคะถ้ายังรู้สึกเจอหน้าคนนี้แล้วแบบ เฮ้ย ย้ายโบสถ์ดีกว่าเว้ย มีไอ้นี่อยู่คนนึงคือทุกคนในโบสถ์ดีหมดเลยอะที่มานั่งเนี่ยแต่คนนี้คนเดียวฉันไม่มาแล้วโบสถ์นี้ เราทำให้เรื่องแค่นี้ใหญ่เหรอวิธีแก้ อธิษฐานเพื่อเขาและทำดีให้เขานี่คือวิธีแก้ที่ดีที่สุดเมื่อเรารู้สึกระคายเคืองกับใครก็ตาม อธิษฐานเผื่อ พ่อคะนายก <laughs> ลูกอยากย้ายโบสถ์เพราะมัน พระองค์สัปดาห์หน้าพระองค์เลือกเอาลูกจะไปโบสถ์อีกรอบหนึ่งถ้าเขาไม่มาต่อไปนี้ลูกจะมาโบสถ์นี้แต่ถ้าเขามาจบกันพระองค์ลูกย้าย เราทำอย่างนี้หรือเปล่า บอกกับพระเจ้าพ่อคะนายกทำให้ลูกรู้สึกไม่ดีแต่อย่างไรก็ดี ดินของเขายังแข็งนักพระองค์ยังไม่จบงานในชีวิตเขาลูกก็ยังไม่สมบูรณ์แบบพระองค์ก็ยังไม่จบงานในชีวิตลูกนี่อาจจะเป็นก้าวหนึ่งที่ทำให้ลูกได้เติบโตขึ้นในทางของพระองค์มากขึ้นลูกไม่ได้เป็นพรมเช็ดเท้าให้เขาแต่ลูกยอมเป็นดินที่กำลังอ่อนนุ่มเพื่อพระองค์ปั้นลูกใหม่ดังนั้นวันนี้ ขอพระองค์สอนลูกให้อธิษฐานเพื่อเขาด้วย เขาขี้โกงแต่พระองค์สอนให้เราอธิษฐานเผื่อเขาเจริญ <laughs> พระองค์แล้วมันจะเจริญวิธีไหนไม่ใช่ไม่ใช่มันโกง ถ้าลูกอธิษฐานเนี่ยมันล้มและล่มจมมันอาจจะได้เรียนรู้นะพระองค์แต่ไม่พระองค์ไม่ได้ให้เราอธิษฐานสาปแช่ง พระองค์ให้เราอธิษฐานอวยพรพ่อคะขอพระองค์ส่งคนงานที่จะทำงานในหัวใจของเขาด้วยขอพระองค์ทรงใช้ลูกที่จะเป็นพรให้กับเขาด้วยขอพระองค์เปลี่ยนแปลงเขาด้วยและ ถ้าเกิดว่าเขาทำให้ลูกระคายเคือง ลูกจะเลือกใช้ช่องทางนี้แหละที่จะทำดี ลูกจะเอาแม้กระทั่งน้ำเย็นแก้วเล็กๆแก้วหนึ่งไปมอบให้กับเขาในนามของพระองค์ขอพระองค์ได้รับเกียรติละกันลูกไม่ต้องได้รับคำขอบคุณจากเขาแต่ขอให้เขาได้สัมผัสความรักและความดีของพระองค์ผ่านทางชีวิตของลูกและลูกเชื่อว่าพระองค์จะช่วยให้เขาเปลี่ยนแปลงได้และส่วนที่ลูกมองไม่เห็นและลูกนึกว่าตัวเองสมบูรณ์แบบ แต่ลูกยังมีข้อบกพร่องเดี๋ยวพระองค์จะสอนลูกด้วยเพราะลูกถ่อมใจและยอมยกชูพระนามและยกชูพระวจนะของพระองค์เหนือความคิดเห็นส่วนตัวของลูกดังนั้นลูกขอมอบให้พระองค์ได้ทรงนำลูกและชี้ทางลูกและลูกจะทำตามนั้นขอให้พระเกียรติเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียวนั่นคือวิธีที่เราจะจัดการแก้ไขกับความรู้สึกระคายเคืองกับใครสักคนหนึ่งได้ไม่ว่าเขาจะอยู่ในโบสถ์เราอยู่ในบ้านเราหรืออยู่ในอะไรก็แล้วแต่ถ้าชีวิตของเราต้องมาเจอเขา อธิษฐานเผื่อและถ้าพระเจ้าบอกให้ทำดีให้กับเขาทำดีไปเลยค่ะ เพราะเราทำเนื่องจากหนึ่งถ้าเขามาที่โบสถ์ เขาก็มีพระเจ้าอยู่ภายในชีวิตสองถ้าเขาไม่ได้เป็นคริสเตียนเขาก็ถูกสร้างตามพระฉายของพระองค์เหมือนกันดังนั้นเราทำดีถวายพระเจ้าอยู่ดี มันเป็นเรื่องระหว่างเรากับพระเจ้าและเมื่อทำเช่นนั้นนะคะพระเจ้าได้เห็นว่าเราทำตามกฎทอง ปฏิบัติกับผู้อื่นอย่างที่เราอยากจะให้เขาปฏิบัติกับเราเราก็ไม่ต้องห่วงเลยว่าชีวิตของเราจะขาดจะขาดหรือจะพลาดจากพระพรหรือการจัดเตรียมของพระองค์ให้เราใช้เวลานี้ขอบคุณพระองค์ด้วยกันนะคะ พ่อคะลูกขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงสอนกฎแห่งกฎทองตรงนี้ให้เราได้รู้ว่าให้เราปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างที่เราต้องการได้รับการปฏิบัติ และลูกขอบคุณพระองค์ที่การปฏิบัติดีกับผู้อื่นนั้นไม่ใช่เฉพาะคนที่ดีกับลูกเท่านั้น แต่สำหรับศัตรูด้วย อย่างไรก็ตามในการทำดี ลูกจริงใจที่จะทำดี แต่ลูกจะเข้ามาปรึกษาพระองค์ด้วยเสมอ เพราะลูกรู้ว่าพระองค์มีงานที่กำลังทำอยู่ในชีวิตของใครบางคน รวมทั้งงานที่พระองค์ต้องการจะใช้ในชีวิตลูกด้วย บางครั้งที่ผ่านมาลูกเป็นคนใจดีมาก แต่ลูกเล่นบทพระองค์มากเกินไป ลูกเป็นคนที่อยากจะหยิบยื่นมากเกินไป และลูกไม่ปล่อยให้พระองค์ได้ทำหน้าที่ในการดูแลหรือสอนเขาเลย แต่ในบางครั้งลูกก็อาจจะทำหน้าที่ของการเป็นผู้พิพากษาแทน โดยไม่คิดว่าเขาคู่ควรจะได้รับสิ่งนี้ ลูก ขอกลับใจใหม่ และขอพระองค์เป็นผู้เดียวที่สอนลูกว่าลูกควรจะช่วยเหลือคนเหล่านั้นอย่างไร แม้ว่าลูกจะไม่สามารถหยิบยื่นเป็นทรัพย์หรือเป็นข้าวของได้ แต่ลูกสามารถหยิบยื่นมิตรภาพและคำอธิษฐานเผื่อและกำลังใจได้ ลูกขอบคุณที่พระองค์จะทรงสอนลูก ให้ลูกได้หยิบยื่นสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่เสมอ เพื่อคนอื่น เพราะนั่นคือสิ่งที่ลูกต้องการจะได้รับการปฏิบัติด้วยเช่นเดียวกัน และในการทำดีต่อผู้อื่น ลูกจะไม่เมื่อยล้าในการทำดีเหล่านั้น เพราะลูกรู้ว่าพระองค์ทรงอยู่เคียงข้างและพระองค์ทรงเห็นทุกอย่างและพระองค์จะเป็นผู้นั้นที่ดูแลและประทานบำเหน็จให้กับลูก ลูกขอบคุณที่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของลูก คือการที่ลูกได้รับการเปลี่ยนแปลงให้เป็นเหมือนพระองค์ และการดำเนินชีวิตของลูกเป็นเหตุให้คนได้สรรเสริญพระองค์ด้วย ลูกขอให้ชีวิตของลูกทั้งหลาย เป็นที่พอพระทัยแด่พระองค์ได้อยู่เสมอ ลูกขอบคุณพระองค์และขอสรรเสริญพระองค์ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์ เอเมน